ตอนนั้นมีหนี้บัตร3ใบระยะเวลา11ปีจิตตกกลัวทุกอย่าง อยู่ดีๆวันนั้นเปิด YouTube แล้วคลิปเรื่องอายุความอูมันเด้งมาพอได้ดูจบทำตามชีวิตผมดีขึ้นเลยขอบคุณมากครับโอ้โหปลื้มใจดีใจมากเลยอ่ะโอ้โหช่วยคนไม่ต้องจ่ายหนี้ช่วยคนชักดาบ <laughs> ใช่ป่ะ เดี๋ยวหลายคนมันก็มาว่าผมอีกอ่ะ แต่อย่างเงี้ยครับดีครับผมก็รู้สึกดีนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราสนับสนุนที่คนชักดาบแต่ว่าคนไม่มีกำลังแล้วมันไม่ไหวจริงอ่ะนะเดี๋ยวคุณอู๋ร้อยศพเขามีกำลังเดี๋ยวเขาก็กลับไปจ่ายหนี้ใช่ไหม นะครับดีฮะมีคอมเมนต์มาแบบนี้ผมก็ชื่นใจ คุณอู๋ร้อยศพแนะนำคนที่มีหนี้ดูคลิปเก่าๆของช่องนี้เลยครับแต่ละคลิปจะมีหัวข้อตรงประเด็นเราจะได้ทำตามคำแนะนำคุณพิสิทธิ์ปิดหนี้กับ CF Asia ไปแล้วกสิกรบอกว่าถ้าอนาคตจะกู้อะไรต้องใช้ใบปิดหนี้ของบริษัททวงหนี้ยื่นไปด้วยเหรอครับในการตรวจเครดิตใช่เพราะว่า CF Asia เขาไม่มีอยู่ในระบบเครดิตบูโรอ่ะ นะมันไม่มีขึ้นนะครับเขาก็จะไม่รู้คุณปิดไม่ปิดคุณก็เก็บไว้นะถูกแล้วครับแนะนำถูกต้องแล้วครับคุณวรรณรัตน์สามีซื้อบ้านก่อนจดทะเบียนสมรสบ้านเป็นชื่อสามีคนเดียวถ้าภรรยาเป็นหนี้สินสินเชื่อเงินสดกำลังจะเริ่มจ่ายใหม่ไม่โดนครับเพราะถือเป็น ถือว่าทรัพย์สินได้มาก่อนสมรสนะครับไม่เกี่ยวกับสินสมรสนะฮะไม่เกี่ยวกันนะเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวเลยไม่ต้องกังวลนะครับคือพูดง่ายทรัพย์อะไรที่มาหลังสมรสนั่นแหละมีสิทธิ์โดนยึดแต่ทรัพย์ที่ได้มาก่อนต่างคนต่างมีกันมาก่อนไม่เกี่ยวไม่ใช่สินสมรสคุณชนิตา มีแบงค์หนี้เสียเยอะๆอยากทราบว่าแบงค์ยังกำไรอยู่ไหมคะก็กำไรอยู่ <laughs> ยังกำไรอยู่ครับคุณนกสวัสดีครับผม ว่าจะไม่จ่ายค่าผ่อนตู้เติมเงินไม่มีทรัพย์สินอะไรเพราะผมโอนให้ลูกหมดแล้วมีแต่ประกันสะสมทรัพย์จะโดนฟ้องเงินค่าประกันตอนเขาจ่ายเงินคืนมาไหม ก็ถ้าเขาอายัดบัญชีพี่ไปก่อนแล้วพี่ได้เงินมาแล้วพี่ก็จะเอาเช็คเข้าบัญชีนี้ดิ เพราะบัญชีไหนที่พี่โดนอายัดมันก็จะรู้อะเพราะว่าจะมีหมายมาบังคับคดีมาที่บ้านง่ายๆนะครับถ้าพี่ได้เงินสะสมประกันมา1เช็ค1ฉบับนะครับเป็นชื่อพี่ใช่ไหมครับพี่ก็ไปเปิดบัญชีใหม่แค่นั้นแหละเอาเงินสดไปเปิดบัญชีใหม่แล้วก็เช็คนี้เข้า พอเช็คเข้าเสร็จบอกเอา transfer เป็นเงินเลย แลกเป็นเงินเสร็จก็ถอนออกแค่นั้นน่ะจบเห็นต้องกลัวเลยครับพี่ แค่นั้นเองคุณอู่ร้อยศพตอนนั้นมีหนี้บัตร3ใบระยะเวลา11ปีจิตตกกลัวทุกอย่าง อยู่ดีๆวันนั้นเปิด YouTube แล้วคลิปเรื่องอายุความคุณอู๋มันเด้งมา พอได้ดูจบทำตามชีวิตผมดีขึ้นเลยขอบคุณมากครับอ๋อครับผม โอ้โหปลื้มใจดีใจมากเลยอ่ะโอ้โหช่วยคนไม่ต้องจ่ายหนี้ช่วยคนชักดาบ <laughs> ใช่ป่ะ เดี๋ยวหลายคนมันก็มาว่าผมอีกอ่ะ ได้แต่อย่างเงี้ยครับดีครับผมก็รู้สึกดีนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราสนับสนุนที่คนชักดาบนะแต่ว่าคนไม่มีกำลังแล้วมันไม่ไหวจริงอะนะเดี๋ยวคุณอู๋ร้อยศพเขามีกำลังเดี๋ยวเขาก็กลับไปจ่ายหนี้ใช่ไหม นะครับดีฮะมีคอมเมนต์มาแบบนี้ผมก็ชื่นใจคุณ Happiness บอกว่ามีสินเชื่อบ้านกับธนาคาร2หลังครับหลังหนึ่งเป็นบ้านอยู่ปัจจุบันหลัง2เป็นคอนโดใกล้ทำงานหลังที่1ผ่อนตรงตลอดแต่พอหลังที่2ไม่ไหวปล่อยให้หลังที่2ยึดไปจะมีโอกาสแบบไหนบ้างที่ธนาคารจะมายึดหลังที่1ด้วย เขาจะมายึดบ้านด้วยใช่ไหมครับคือพูดง่ายผ่อนบ้าน1หลังผ่อนคอนโด1ห้อง จ่ายไม่ไหวต้องเก็บไว้1ห้องก็คือผ่อนบ้านให้ตรงไว้ก่อนคอนโดจะปล่อย มีเหตุผลอะไรไหมที่จะมากระทบด้วยการยึดบ้านด้วย มีครับถ้าเกิดคอนโดคุณเอาไปขายทอดตลาดแล้วเงินไม่พอ กับที่คุณเป็นหนี้ นะครับธนาคารเจ้าหนี้คอนโดเขาก็สามารถมายึดทรัพย์ตัวผ่อนบ้านต่อได้แต่ตรงนั้นคงยังอีกนานนะครับต้องยังอีกนานคุณก็ไม่ต้องไปให้เขายึดสิสมมุติว่าคุณผ่อนบ้านตรงอยู่แล้วคุณผ่อนคอนโดขายได้แค่ล้านหนึ่งสมมติขายได้แค่ล้านหนึ่งแต่คุณเป็นหนี้เขา1.5 ล้าน อีก500,000คุณก็เข้าไปต่อรองเขาว่าขอผ่อนนะไม่ต้องมายึดบ้านกูนะเดี๋ยวกูผ่อนให้มาคุยกันจะผ่อนเท่าไหร่ไปคุยกับเขาอีกทีนึงนะครับน้องนัทถ้าเราฟ้องคดีแพ่งไปแล้วยอดรวม1 ล้านหลังจากนั้นต้องฟ้องล้มภายในระยะเวลาเท่าไหร่ฟ้องเมื่อไหร่ก็ได้ <laughs> ฟ้องเมื่อไหร่ก็ได้น้องนัทก็ขึ้นอยู่กับน้องนัทจะรีบเล่นเขาหรือเปล่าถ้าดูเขาไม่มีทรัพย์อะไรก็รีบฟ้องแต่ถ้าให้ผมพี่แนะนำอ่ะปล่อยให้อายุความมันรันไป10 ปีเพราะว่าคนส่วนใหญ่อ่ะใหญ่ก็จะกลับมารวยกันตอนปีที่7ปีที่8หลังจากที่ประสบปัญหาชีวิตแล้วปล่อยให้ดอกเบี้ยมันรันขึ้นไปเรื่อยเลยก็ได้ไปฟ้องล้มปีที่8ปีที่9แบบแบงค์นะครับ น้องอิมพิจารณาบัตรเครดิตถ้าปรับโครงสร้างนี้แล้วก็ถือว่ายกเลิกบัตรเครดิตเลยถูกไหมใช่ครับบัตรเครดิตจะยกเลิกเลยครับเขาจะไม่ใช้แล้วฮะต้องจ่ายหนี้คืนอย่างเดียวไม่มีโอกาสใช้แล้วการทำยอมของ KTC เวลาขึ้นศาลคืออะไรเหรอครับ ก็คือตกลงเงื่อนไขกันใหม่นะฮะการทำยอมประนีประนอมยอมความที่ศาลคือตกลงเงื่อนไขกันใหม่กับเจ้าหนี้ก็คือการปรับโครงสร้างหนี้นั่นแหละ แต่เป็นการปรับโครงสร้างหนี้ในกระบวนการศาลนะครับคือเป็นกระบวนการที่มีศาลเซ็นเป็นหลักฐานให้อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันมีกรรมการประมาณนั้นนะครับการทำยอมที่ศาลของ KTC ก็จะประมาณนี้ว่าตกลงเงื่อนไขกันยังไงผมบอกเลย KTC เนี่ยนะถ้าเกิดคุณไปทำยอมที่ศาลเขาจะคิดดอกเบี้ยคุณ 10% นะครับแล้วก็ให้คุณจ่าย3ปี5ปีไปต่อรองกันนะแล้วก็เซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความที่ศาลเซ็นปุ๊บเรียบร้อยนะคุณก็ส่งตามที่คุณเซ็นไว้ถ้าคุณส่งตามที่คุณเซ็นไว้ไม่ได้นะฮะเขาก็ถือว่ายกเลิกสัญญาประนีประนอมยอมความแล้วก็บังคับคดีคุณทันทีเลยนะคือสัญญายอมถ้าผิดปุ๊บบังคับคดีทันทีไม่ต้องฟ้องแล้วครับคุณน้ำปลาไทยหมายศาลระบุนัดไต่สวนคำร้องของ JMT ขอสวมสิทธิ์อ๋อนี่มันแค่ขอสวมสิทธิ์ไม่ต้องไปหรอกฮะถ้าขอสวมสิทธิ์นะฮะ มันไม่ใช่ฟ้องคุณมันมาขอสวมสิทธิ์เอาเป็นว่ามันสวมสิทธิ์เสร็จแล้วถ้ามันฟ้องคุณนะคุณค่อยติดต่อบริษัทผมมาตอนนี้ไม่มีอะไรมันแค่ขอมันเป็นการสวมสิทธิ์เจ้าหนี้ผ่านกระบวนการที่ถูกต้องคือผ่านกระบวนการศาลเท่านั้นเองไม่ต้องไปครับไม่ต้องทำอะไรปล่อยไปครับไม่ต้องไปคุณชนิตา ถ้าเราเป็นหนี้เสียบัตรเครดิต1ธนาคารแต่บัตรเครดิตอื่นปกติจะมีผลอะไรไหมไม่มีนี่ครับจะมีอะไรล่ะครับไม่เกี่ยวกันนี่ครับคุณเกียรติณรงค์บอกว่าไม่จ่าย OD ค่ะจะโดนอะไรบ้างครับก็เขาก็ฟ้องคุณนะ OD มีหลักประกันไหมถ้ามีหลักประกันเขาก็ยึดคุณไปขายทอดตลาดถ้าไม่มีเขาก็ไปตามยึดทรัพย์ตัวอื่นของคุณแค่นั้นนะครับคุณกรณ์3เดือนจะเข้า4เดือนจ่ายก่อน1เดือนแล้วเขาคิดต่อสัญญาค่าต่อสัญญาได้ไหมนี่คือหมายถึงอะไรฮะรถนะฮะก็แล้วแต่ที่บางที่ยกเลิกสัญญาคุณก็ต้องไปจ่ายค่าต่อสัญญาแล้วก็มาผ่อนกันใหม่แล้วก็ทำสัญญากันใหม่ครับคุณมอลลี่มีบ้านเป็นชื่อเราแต่ติดหนี้บัตร 300,000 จะถูกศาลสั่งขายทอดตลาดบ้านไหมคะคือศาลเขาไม่สั่งขายทอดหรอกแต่เจ้าหนี้มันต้องไปสืบทรัพย์พอมันเจอว่าคุณมีบ้านอยู่เขาก็จะไปยึดบ้านคุณได้ถ้านะครับ บัตรเครดิตเหล่านั้นนะครับเขามาฟ้องคุณเรียบร้อยมีคำพิพากษาเขาสามารถตามล่าทรัพย์สินคุณได้นะคุณพูดง่ายคุณต้องโดนคำพิพากษาก่อนนะถูกฟ้องมีคำพิพากษาก่อนนะก็ถึงจะเขาเรียกว่าออกคำบังคับเพื่อยึดทรัพย์คุณไปขายทอดตลาดได้นะครับศาลเขาจะไม่สั่งอะไรหรอกครับไม่เกี่ยวกับศาลหรอกครับคุณภาคภูบอกว่าคุณทำให้หลายคนมีความหวังถึงทางรอดผมด้วยครับอ๋อครับผมคุณทินบอกว่าขอประโยคเด็ดเวลาธนาคารทวงหนี้หน่อยครับจะเตรียมตัวปรับโครงสร้างหนี้ประโยคเด็ดไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่เห็นจะต้องไปสนใจเลยพี่ประโยคเด็ดประโยคไม่เด็ดอะไรอ่ะมันไม่ใช่คืออย่างนี้คนที่มาโทรทวงคุณทินเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่เขามีเงินเดือน บริษัทติดตามทวงหนี้หรือธนาคารเนี่ยจ้างเขามาเพื่อทวงหนี้นะไม่ใช่ว่าเขากินเงินเดือนเพื่อมาทวงหนี้พี่อ่ะ ไม่มีประโยคเด็ดไหนที่ทำให้มันไม่โทรทวงพี่ทุกวันหรอก <laughs> เพราะอาชีพเขาคือแบบนั้นนะครับอาชีพเขาคือการโทรมาทวงหนี้ นะไม่มีประโยคเด็ดอะไรที่ทำให้เขาเลิกโทรมาทวงเพราะว่าไม่งั้นมันก็โดนเจ้านายมันด่า มันก็ต้องโทร ไม่มีประโยคเด็ดแต่มีเทคนิคเด็ดก็คือว่าไม่ต้องพูดเยอะวางหูไป สวัสดีค่ะโทรจากบริษัทอ๋อครับพี่รู้แล้วครับพี่ไม่มีตังค์จ่ายครับตอนนี้นะครับเอาไว้ก่อนเนาะแล้วค่อยว่ากันนะแค่นี้นะพี่ทำงานก็วางหูไปแค่นั้นเองคุย5นาที5วินาที7วินาที10วินาทีพอจบ อย่าเกินคือจริงๆคุยไม่เกิน30วินาทีต้องวางหูแล้วอย่าไปคุยเยอะไม่ต้องไปคุยเยอะเดี๋ยวจิตตกคุณไม่ต้องไปพรรณนาพร่ำเพ้อชีวิตคุณให้เขาฟังอ่ะแค่นั้นแหละนะไม่มีประโยคเด็ดนะครับคุณเพชรบอกว่าปล่อยยาวเลยฟ้องมา3ปีแล้วครับผมพ่อน้องพิชบัตรเครดิตแต่กดเงินออกมาอายุความกี่ปี2ปีฮะบัตรเครดิตคุณจะไปทำอะไรก็ตามถ้ามันเป็นบัตรเครดิตมันก็อายุความบัตรเครดิตฮะ2ปีคุณหทัยการบอกว่าถ้าโดนฟ้องแล้วจ่ายรายเดือนแล้วไม่ไหวจะต้องโดนอะไรต่อคะ ก็แสดงว่าทำยอมมาแล้วแล้วจ่ายไม่ไหวก็สุดท้ายเดี๋ยวเขาก็บังคับคดีครับ ก็ถ้าคุณหทัยการมีทรัพย์สินอะไรไหมถ้ามีเขาก็ยึดไปขายทอดตลาดมีเงินเดือนเขาก็อายัดเงินเดือนนะครับมีเงินฝากบัญชีเขาก็ตามอายัดบัญชีเงินฝากคุณเล็กบัตรเครดิตรูดทองถือว่าซื้อสินค้ากับรูดเงินสดอย่างไหนดีกว่ากันดีในแง่ไหนคุณก็ต้องนั่งคำนวณอยู่ว่าถ้าเกิดคุณไปรูดเอาเงินสดออกมาคุณโดนค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณรูดซื้อทองคุณโดนค่าธรรมเนียม 3% ใช่ป่ะก็น่าจะถูกกว่านะ 3% น่าจะถูกกว่าครับรูดทองน่าจะถูกกว่าครับคุณภาคภูมิว่าขอบคุณที่ให้ความรู้และกำลังใจหลายๆคนครับครับผม คุณป้าแก่ๆอธิบายหลักเกณฑ์ในการสืบทรัพย์หน่อยค่ะเช่นพี่มีบ้าน2หลังเขาจะสืบยังไงแล้วเขาจะยึดหลังไหนอ่ะวิธีการสืบทรัพย์ผมพูดตรงเลยนะ มีการขายข้อมูลตรงนี้แล้วกัน มีการขายข้อมูล มีหมายเลขบัตรประชาชนกับมีชื่อนามสกุลเนี่ยเขาเสิร์ชดูรู้เลยว่าคุณมีโฉนดอะไรอยู่ที่ไหนบ้างเอางี้แล้วกันผม มาใช้มาแล้วได้หมดเลยครับมีโฉนดอะไรที่ไหนรู้หมดเลยครับแต่ส่วนเขาจะยึดหลังไหนก่อนหลังไหนหลัง เขาคงต้องไปเลือกดูว่าหลังไหนขายได้ราคามากกว่าแล้วมีคนน่าสนใจซื้อกว่าเขาเอาหลังนั้นนะครับคุณมนูอาชีพธุรกิจอาหารทะเลแห้งธนาคารให้มาจิ้นกี่เปอร์เซ็นต์ครับมันต้องดูว่าซื้อปลีกซื้อส่งนะครับก็ 10-15% เป็นอย่างน้อยมั้งครับผมต้องเช็คกับผมตอบ 100% ไม่ได้เดี๋ยวตอบผิด ต้องเช็คเพราะแต่ละแบงค์ไม่เหมือนกันมาจิ้นไม่เท่ากันถ้าถามรายขายรายย่อยก็มี 15% ขึ้นแหละครับผมอาจจะถึง 20-30 ด้วยนะแม่มาช่องแดงเลยครับจะได้คืนบ้างในนี้คำถามไม่ข้ามด้วย คุณอูร้อยศพผมสงสัยอันนึงครับผมเคยติดบัตรกรุงศรี First Choice 11 ปีแล้วแล้วผมไปผ่อนรถกรุงศรีออโต้ได้หลังจากผมผ่อนหมดจะยึดรถผมไหมครับไม่ถ้ามันยึดไม่ได้มันต้องใช้สิทธิทางศาลมาก่อนคือต้องฟ้องคุณก่อนจะไปยึดได้ไงอ่ะใช้สิทธิ์อะไรยึดคุณก็ไปแจ้งความดิมึงเป็นอะไรมึงมายึดอะไรมึงเป็นหนี้บัตรเครดิตมึงมีสิทธิ์มายึดได้ไงอ่ะมึงต้องมีคำพิพากษาก่อนถึงจะยึดได้ยึดไม่ได้หรอกครับคุณจุธาทิพย์ระหว่างปรับโครงสร้างหนี้กับรอไปประนอมหนี้ที่ศาลดอกเบี้ยไหนจะน้อยกว่ากันครับตอบไม่ได้ครับมันแล้วแต่นะปรับโครงสร้างหนี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ตอบไม่ได้บางทีอาจจะเท่ากันก็ได้ มันแล้วแต่เงื่อนไขในการคุยครับตอบแบบฟันธงไม่ได้ครับผมเป็นหนี้บัตรเครดิตการ์ด X 2 ใบ KTC 2 ใบถ้าจะเลือกเก็บของการ์ด X ไว้มีโอกาสโดนยกเลิกบัตรไหมครับ ไม่โดนหรอกครับไม่เกี่ยวหรอกครับ เขาไม่ยกเลิกบัตรคุณหรอกครับถ้าคุณจ่ายปกติเอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกท่านนะฮะผมไปละนะโอเคฝันดีนะฮะทุกท่านสวัสดีครับ